ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว .A Community ทุกคนนะครับ พบกับผมนายสุรอส นะครับวันนี้เราไม่ได้มา รีวิวเกม Marvel Avengers Alliance หรือรีวิวเกม SD Gundam นะครับวันนี้เรามารีวิว เกม .A2 นะครับ หลายๆคนถามว่า Medusa เข้าป่าทำยังไงนะครับเข้าป่าตั้งแต่เลเวล1ทำยังไงครับ นี่จะโชว์ให้ดูนะครับเทคนิคการฟาร์มป่าตั้งแต่เลเวล1ของเมดูซ่านะครับสามารถทำได้นะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องออก item ชุดนี้มาก่อนนะครับขวานตัดต้นไม้หนึ่งอัน วาดไว้ปักกันตายครับแล้วก็ไอ้นี้ไว้ออกเพิ่ม damage เล็กๆน้อยๆตอนต้นเกมเฉยๆนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไร นะครับเกมกึ่งๆครับเพื่อรอ คนนะครับเราก็จะ รอแป๊บหนึ่ง วิธีฟาร์มป่านะครับง่ายที่สุดนะครับของคลิปนี้นะฮะให้พยายาม นะครับปล่อยให้เพื่อนที่เป็น carry นะครับไปยืนเลนเพียงคนเดียว การที่เพื่อนที่เป็น carry ไปยืนเลนคนเดียวนะครับ solo lane เขาจะทำให้เขาเก็บเลเวลได้ง่ายขึ้นเก็บของได้ง่ายขึ้นเขาสามารถยืนเลนไหวนะครับ เราต้องไว้ใจเพื่อนนิดนึงว่าต้องดูก่อนว่าเพื่อนสามารถยืนเลนไหวหรือเปล่า โอเคเรามี carry 3ตัวนะครับเกมนี้ ส่วนวิธีฟาร์มป่าของเมดูซ่าก็ง่ายๆครับ ก่อนอื่นเลยครับเราจะฟาร์มจากชุด creep ใหญ่ตรงนี้นะครับ ให้ ตัดต้นไม้ไปก่อนนะครับจะออกขวานตัดต้นไม้ออก ยากินต้นไม้ก็ได้นะครับแต่จริงๆขวานตัดต้นไม้จะมีประโยชน์มากกว่านะครับเพราะว่ามันจะใช้ตัดได้ตลอด ก็ตัดอย่างเงี้ยครับ ตัดตรงนี้ทิ้งไป พอจิ้มครับตัดต้นไม้ทิ้งไปนะครับตัดทิ้งทีละ ครับเราก็จะตัดต้นไม้เชื่อมคีประหว่างทางได้แล้วนะครับต้องตัดต้นไม้ตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่า มันจะบังคีปไม่ให้เรามองเห็นจากฝั่งตรงข้ามได้นะครับ โอเคเราได้ตัดต้นไม้ตรงนี้หมดแล้ว และสิ่งที่ต้องทำก่อนนะครับ อย่าเพิ่งห่วงคีปครับตัดต้นไม้ตรงนี้ทิ้งไปก่อนครับ ทำไมต้องมาตัดต้นไม้ตรงนี้ทิ้งก็เพื่อที่จะหาจุดปักหวาดนะครับไม่อย่างนั้นแล้ว ถ้าเขาเห็นเขาของข้ามสังเกตดีๆครับเขาจะมองเห็นว่าเราหายไปจากเลนนะครับเขาอาจจะสงสัยได้ว่าเรามา ฟาร์มคีปอยู่ตรงนี้นะครับงั้นปักหวาดไว้ตรงนั้นจะปลอดภัยกว่าครับเราจะมองเห็นการเคลื่อนไหวของข้ามได้ง่ายกว่านะครับ ทีนี้ก็ตัดต้นไม้ทางฝั่งนี้นะฮะ โอเค ทีนี้เราก็พร้อมที่จะฟาร์มแล้ว รอ creep นะครับ เมื่อกี้ดันไปเดินผ่าน creep ช่วงจังหวะ creep เกิดพอดี creep มันก็เลยไม่เกิดนะครับ creep ฉันไปไหน creep เขาอยู่ไหน <laughs> เลยไปแล้วก็เลยมา creep กูอยู่ไหน ตัดไปตั้งนานจนเพื่อน first blood ไปแล้วครับ creep กูอยู่ไหน <laughs> สรุปว่าเราไปเดินผ่าน creep ช่วงที่จังหวะ creep เกิดพอดีครับ creep มันก็เลยไม่เกิดนะครับ ต้องรอแป๊บหนึ่งระหว่างนี้เงินมีครับพามาซื้อของก่อน ระหว่างที่รอ creep เกิดเนี่ยออกไก่ให้เพื่อนด้วย เป็น carry นะครับแต่ออกไก่ให้เพื่อนนะฮะ จำเป็นต้องออกนะครับจริงๆไก่อะนะฮะเพราะว่ามันจะใช้มันส่งของให้เราด้วยนะครับงั้นออกไก่ตรงนี้มีประโยชน์มากกว่านะครับต้องออกทิ้งเอาไว้ เห็นว่าเพื่อนเราไปเวล4แล้วครับยังไม่ได้เก็บเวลเลยครับ มัวแต่เดินงงอะไร creep เกิดแล้วครับวิธีฟาร์มนะครับง่ายๆเลยฮะยิงมาแล้ววิ่งมาตรงนี้ พอ มาอยู่ทางด้านฝั่งนี้นะครับมันจะเป็นจุดอับที่ creep จะเดินกลับพอดีซึ่งจะทำให้ creep ไม่สามารถตีเราได้นะฮะแบบนี้เราก็จะฟาร์มได้ง่ายๆสบายๆ แค่อยู่ตรงนี้นะครับ skill ที่ต้องอัพ skill แรกเลยคือ skill แรกนะครับ skill 1ครับต้องอัพมาก่อนเพราะจะเป็นการยิงกระจายใส่ creep นะครับ โอเคฮะ เนี่ยฮะเราก็ยืนอยู่เงี้ยยันเวล6ครับ ระหว่างนั้นเพื่อนเราก็จะอยู่ในเลนเก็บเวลสบายๆไปส่วนเราก็จะยืนเก็บเวลในป่าไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค นี่คือเก็บเวลในป่านะครับยันเลเวล6เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าเราสามารถเก็บเวลในป่าได้อย่างเงี้ยสบายๆครับไม่มีอะไร เก็บแล้วลาก creep มาฆ่าเรื่อยๆคิวได้เรื่อยๆ เห็นไหมฮะแล้วเราก็จะเพิ่มขึ้นแล้ว มองต้องมองมาทางไอ้นี่บ้างนะครับเพราะว่ารูนเพราะว่าอะไรมันก็จะมีอยู่นะครับ แล้วก็เอาไก่นะครับมาส่งของเพิ่ม ของเฉพาะที่เราต้องการนะครับแล้วก็ เก็บเวลได้ยาวๆไป โอเค